เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นประธานในพิธีถวายผ้าป่ามหากุศล เพื่อเยียวยาวัดไทยในแดนพุทธภูมิ ที่พระมหาเจดีย์พุทธคยาวัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตี อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ ได้มีพิธีมหามงคล เนื่องในโอกาสอายุวัฒนมงคลครบ หกสิบเจ็ด ปี พระเดชพระคุณพระธรรมโพธิวงศ์ เจ้าวาดวัดไทยพุทธคยา หัวหน้าพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาล ได้จัดพิธีถวายผ้าป่ามหากุศลเพื่อเยียวยาวัดไทยในแดนพุทธภูมิ สามสิบหก วัด โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ในฐานะประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศเป็นประธานในพิธี พร้อมกันนี้พระเถระอาทิพระพรหมเสนาบดี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดปทุมคงคา พระธรรมปัญญาบดี อธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ พระกิติโสพลวิเทศ เจ้าวาดวัดนาคปรก ประธานสหภาพ พระธรรมทูตไทยในโอชิเนีย พลอากาศเอกสุพิชัยสุนทรบุระ รองเลขาธิการสำนักพระราชวัง ประธานฝ่ายฆราวาส ตลอดจนพุทธศาสนิกชน ร่วมพิธีถวายผ้าป่ามหากุศลเพื่อเยียวยาวัดไทยในแดนพุทธภูมิ ทั้งนี้พระครูนรนาถเจติยาภิรักษ์ผู้รักษาการแทนวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชประเทศอินเดีย ในฐานะประธานดำเนินงานถวายผ้าป่ามหากุศลกล่าวถวายรายงานถึงการจัดงานว่า สืบเนื่องจากสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบทั่วโลก รวมถึงในประเทศอินเดีย ซึ่งยังคงมีพระธรรมทูตปฏิบัติศาสนกิจในแดนพุทธภูมิอยู่ พระธรรมโพธิวงศ์เจ้าวาดวัดไทยพุทธคยา หัวหน้าพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาล ตลอดจนพระธรรมทูตภายใต้กำกับดูแลของเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ ได้มีความห่วงใย จึงได้จัดให้มีพิธีถวายผ้าป่ามหากุศล เพื่อเยียวยาวัดไทยในแดนพุทธภูมิ สามสิบหก วัด เพื่อเกื้อกูลสมทบทุนปัจจัยด้านต่างๆ ทั้งค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าเวชภัณฑ์ เป็นต้นให้กับพระธรรมทูตในแดนพุทธภูมิ การนี้เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ได้เมตตาถวายพัดรอง ตลอดทั้งถวายปัจจัย สองแสน บาท เพื่อสร้างห้องพระธรรมโพธิวงศ์ ณ วิทยาลัยสงฆ์จังหวัดร้อยเอ็ด ก่อนกล่าวสัมโมทนียกถาเพื่อขวัญกำลังใจแก่พระธรรมทูตในต่างแดน ที่ยังคงตั้งมั่นปฏิบัติศาสนกิจท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า
มณิโชติรโสยถา